ครับสวัสดีครับ มา พี่น้องมากำลังสิเฮ็ดวิธีการ หมักหมูครับหมูหัน ครับ ใส่ตัวละ700 บาทครับ ประมาณ3 โลครึ่ง ล้างเกลือแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ล้างน้ำข้าวออกเรียบร้อยเฮาสิมีทำการ หมักหมูหันสูตรของผมครับ อันนี้ เป็นน้ำกระเทียมกับตะไคร้ปั่น พริกไทยใส่กันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเอากระเทียมลงไปเลยครับ ราดลงไปใส่ในตัวหมูเลย ถูเลยครับถูเลย หมักหมูไว้ อาหารมื้อแลงครับ หมักหมูไว้อาหารมื้อแลง ถ้าเขาอยากให้หอมนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นน้ำมันงานะครับ ถ้าผู้ใดมักหอมก็ใส่ตัวนี้คันบ่ใส่ ก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าผมนี่มักหอมผมใส่น้ำมันงาครับ นะครับใส่น้ำมันงาลงไปน้ำนะครับ ซอสพี่น้องซอส ซาดลงไปน้ำครับ ก่อนเขาสิว่าหมักเขากะ ต้องล้างเกลือก่อนนะครับเด้อล้างเกลือใส่หนัง ใส่น้ำมันก่อนนะครับ ล้างเกลือก่อนครับคันบ่ล้างเกลือกะ มันกะคาว ผู้ใดกะคึดมันคึดอยากกะ เฮ็ดไว้ทา หมู่ทาพวกทาอ้ายทาซ้าย กินเป็นครอบครัวมันกับแกล้มก็ดีครับหมูใส่นี่3 โลครึ่งนี่700 บาทนี่บ่แพงนะครับแล้วหมูทั้งบ้านผมมีขายครับ <laughs> โฆษณาขายหมูให้เขาพร้อม นะครับ พริก แล้วก็พริกมาครับพริกอีกลายหนึ่งครับนี่ครับ ครับ มักหมูไว้ถ่าเฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ป่า เพิ่นคิดอยาก เพิ่นบอกให้สร้างตัวละ 2,000 พุ่นล่ะส่งตัวละ 2,000 นี่กินบ่เบิดครับ กินบ่เบิดตัวละ 2,000 เฒ่าแก่ผมเรากินหลาย หมักเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เฮากะ เป็นไปได้เฮาก็พึ่งแดดประมาณจัก พึ่งแดดไว้ประมาณจัก30นาทีครับให้หนังมัน ให้น้ำมันกล้าม บ่ให้มันแข็งครับ หนังมันก็จะกรอบด้วยครับเด้อ บ่ต้องไปใส่น้ำส้มสายชูคือเขาเจ้าว่าเด้อครับน้ำส้มสายชูบ่ต้องทา แห้งท่าแห้งเหนียวนะครับ น้ำส้มสายชูหนังจะบ่กรอบเด้อพี่น้องเด้อ มาสิเอาหมูไปตากแล้วพี่น้อง